You got without a
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครู kamonrat Srevisat ในห้องเรียนภาษาไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อโควิดมาเราจะได้มาเจอกันในการเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนในบทที่สิบกัน เรื่อง หนูเอ๋ยจะบอกให้นะคะ คุณครูมีแบบ ทดสอบก่อนเรียนมาให้นักเรียนได้ทำดูก่อนสิบข้อนะคะ นักเรียนสามารถทำแบบทดสอบได้เลย โดยที่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ หยุด วิดีโอนิดนึงเพื่อที่จะได้ดูข้อสอบนะคะ ค่ะเมื่อเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูเนื้อหากันค่ะ ในการอ่านเนื้อหานี้มีสองวิธีนะคะ เราสามารถอ่านในใจ จนจบ เรื่องได้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนคนใดที่อ่านไม่คล่องนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอ ที่เราสามารถอ่านและฟังตามได้ นะคะ ต่อไปนี้คุณครูจะให้พบกับคลิปวิดีโอเนื้อหาในบทที่สิบหนูเอ๋ยจะบอกให้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เอยจะบอกให้ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับบทเรียนใหม่ การอ่านในใจบทเรียนเรื่อง หนูเอยจะบอกให้ ซึ่งในบทเรียนนี้จะเป็นอุทาหรณ์สอนน้องๆได้ดี แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนข้อปฏิบัติการอ่านในใจกันก่อนนะครับ การปฏิบัติในการอ่านในใจ ในข้อแรกจะไม่ชี้ตามตัวอักษร ต่อมาจะต้องกวาดสายตาอย่างรวดเร็ว ไม่อ่านย้อนหน้าย้อนหลังหลังจากนั้นไม่ออกเสียงหรือทำปากขมุบขมิบ มีสมาธิทำจิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อ่าน และสุดท้ายจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านให้ได้ เอาล่ะครับ ถึงเวลาแล้วเรามาอ่านในใจเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้ไปพร้อมๆกันเลยครับ หนูๆเชื่อไหมว่าจิตของคนเราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่บอกให้เราคิดดี พูดดี ทำดี มีเหตุผล ไม่เห็นแก่ตัวเรียกว่าจิตสว่าง แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่บอกให้เราเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อดึง ไม่มีเหตุผล นึกว่าตัวเองเก่งที่สุด เรียกว่าจิตมืด บางเวลาทั้งจิตสว่างและจิตมืดต้องต่อสู้กันหนัก เพื่อดึงให้หนูๆไปตามแนวทางที่จิตแต่ละฝ่ายต้องการ หนูๆจะเดินทางไหนทางสว่างหรือทางมืดคงจะต้องพิจารณาให้ดี พิมพ์ได้ของขวัญวันเกิดจากแม่เป็นกระเป๋าสะพายสีชมพู ตกแต่งด้วยหินและลูกปัดสีสวยงาม พิมพ์เห่อกระเป๋าใบนี้มาก เวลาออกไปเที่ยว พิมพ์ต้องถือกระเป๋าใบนี้ไปด้วยเสมอ วันหนึ่งพิมพ์ขออนุญาตแม่ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านกับเพื่อนๆแม่อนุญาตเพราะพิมพ์เป็นเด็กดีกลับบ้านตรงเวลาไม่ทะเลถลายพิมพ์นัดกับเพื่อนอีกสองคนไปเที่ยวด้วยกันหลังจากเดินดูของสวยๆงามๆตามประสาวัยรุ่นจนพอใจแล้ว ทั้งสามคนตกลงใจนั่งพักที่ร้านเกมกระเป๋าที่สะพายมาเกะกะเพราะที่นั่งมีจำกัดพิมพ์จึงห้อยกระเป๋าไว้กับพนักเก้าอี้ ขณะที่ทุกคนกำลังเล่นเกมอย่างเพลิดเพลิน พิมพ์รู้สึกตัวว่าถูกสะกิดที่หัวไหล่เมื่อหันไปดูเห็นผู้ชายคนหนึ่งชูกระเป๋าใบเก่งของพิมพ์อยู่ในมือยิ้มยั่วพร้อมทั้งทำท่าทางให้พิมพ์ตามไปเอา พิมพ์ถลันลุกขึ้นยืนทันทีเพื่อนทั้งสองคนตกใจไปด้วย
เราสองคนจะไปตามรปภพิมพ์คอยดูเขาไว้นะ
แล้วทั้งสองคนก็วิ่งออกไปทางหน้าร้าน คราวนี้จิตมืดแสดงตัวออกคำสั่งกับพิมพ์ทันที
ตามไปเลยพิมพ์ กระเป๋าใบเก่งของเรา เดี๋ยวถูกแม่ดุว่าไม่รักของ อย่าปล่อยให้ใครเอาไป
พิมพ์วิ่งตามไปโดยไม่นึกกลัวผู้ชายคนนั้นหลอกล่อพาพิมพ์วิ่งหนีห่างออกไปจากผู้คนลัดเลาะออกไปทางหลังห้างซึ่งมีคนผ่านเข้าออกน้อย
พิมพ์อย่าตามไปนะตะโกนร้องให้คนช่วยดีกว่า
อย่านะพิมพ์ อายเขา ไม่มีใครมาช่วยหรอก ของของเราต้องไล่ตามเอาคืนมาให้ได้ จะกลัวมันทำไม
ฉะนั้นคนทั่วไปที่เดินผ่านไปมาจึงเห็นภาพเด็กผู้หญิงและผู้ชายตัวโตวิ่งเล่นหลอกล่อแย่งกระเป๋ากันผู้ชายคนนั้นกำลังจะพาพิมพ์ออกจากห้าง
หยุดเดี๋ยวนี้นะพิมพ์
จิตสว่างห้ามเสียงดังพิมพ์สะดุดกึก
กระเป๋าแค่นี้ถ้าจะเสียไปไม่ต้องเสียดายหาใหม่ได้นะ คุณแม่ไม่ว่าอะไรแน่นอน เพราะตัวพิมพ์เองมีค่ามากกว่ากระเป๋าใบนั้นอีก ถ้าพิมพ์ตามมันไปแล้วถูกมันทำร้ายทำอนาจารหรือจับไปขาย ไม่มีใครช่วยได้ทันแน่ ข่าวแบบนี้มีเยอะแยะ ไหนพ่อแม่จะเสียใจ แล้วตัวพิมพ์เองก็จะทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต จะทนได้ไหม
เอาล่ะสิครับน้องๆเมื่อจิตสว่างพูดกับพิมพ์แบบนี้แล้วพิมพ์จะตัดสินใจอย่างไรระหว่างที่เรารอพิมพ์ตัดสินใจนั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็คลิกปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลย เรามาดูกันนะครับว่าพิมพ์จะตัดสินใจอย่างไรต่อไป
จริงสิ ถ้าเราเป็นอะไรไป พ่อกับแม่ต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เราเองก็คงไม่มีโอกาสพบหน้าคนที่เรารักอีกเลย กระเป๋าใบนั้นก็มีแค่หวีผ้าเช็ดหน้า เงินไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทอยากได้ก็ให้ไป เรารักษาตัวเราไว้ดีกว่า
ผู้ชายคนนั้นพอเห็นพิมพ์หยุดก็หยุดบ้าง ไม่อยากได้กระเป๋าคืนแล้วเหรอหนู ไม่เสียดายเหรอ คราวนี้พิมพ์ไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกแล้ว พิมพ์ร้องแผดเสียงดังลั่น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขโมย ขโมยกระชากกระเป๋า ช่วยด้วย
คนแถวนั้นหันมามองพิมพ์เต้นเร่าๆชี้ไปที่คนร้าย เจ้าผู้ร้ายหลอกเด็กตกใจจนหน้าซีดเพราะสถานการณ์เปลี่ยนไปมันหันหลังกลับทำท่าจะวิ่งหนีแต่ไม่ทันเสียแล้ว กิ่งกับจอยวิ่งนำหน้ารปภ.ออกมาพอดี
นั่นไงคะ อยู่ตรงนั้น
สุดท้ายเจ้าผู้ร้ายถูกจับได้พิมพ์ได้กระเป๋าคืนทุกคนชื่นชมที่พิมพ์สติดีรู้จักแก้ปัญหาสิ่งที่พิมพ์พูดในใจก็คือ
ขอบคุณจิตสว่างของพิมพ์ที่ช่วยให้มีสติ คิดได้ ไม่งั้นพิมพ์เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เรื่องของพิมพ์เป็นที่รู้กันทั้งโรงเรียนเพราะพิมพ์ยินดีเล่าให้ทุกคนฟังในห้องประชุมใหญ่ เพื่อเป็นบทเรียนแก่คนอื่นๆครูใหญ่ได้สรุปเป็นข้อเตือนใจในตอนท้ายว่า
ไม่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มีภัย ผู้ชายก็อาจถูกจับไปทำไม่ดีไม่ร้ายได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวให้ดี อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
เด็กผู้ชายบางคนแอบหัวเราะซึ่งรวมทั้งท็อปด้วยไม่มีทางเราไม่โง่ให้ใครมาจับเราไปหรอก แล้วท็อปก็ลืมเรื่องนี้ไป จนวันหนึ่งมีข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเด็กผู้ชายวัยเดียวกับท็อปถูกชายเจ้าเล่ห์ล่อลวงไปในทางเสื่อมเสียตำรวจจับได้เกิดเป็นข่าวอื้อฉาว
น่าสงสารเด็กที่ตกเป็นเหยื่อนะ นี่แหละเพราะความชะล่าใจ คิดว่าตัวเองเก่ง คงจะไม่มีใครทำอะไร จำไว้นะท็อป อย่าประมาทเป็นอันขาด
ท็อปนึกหวาดเสียวอยู่ในใจเพราะเขาเองก็เคยชะล่าใจเช่นนี้มาก่อนเหมือนกัน หนูเอ๋ยจะบอกให้จิตสว่างกับจิตมืดก็อยู่ในใจเรานี่แหละและมีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะเลือกเชื่อข้างไหนจึงจะทำให้ตัวเราปลอดภัยในชีวิตประสบความสำเร็จและมีความสุข เรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้ได้ข้อคิดมากเลยนะครับคนเรานั้นเวลาทำอะไรก็ต้องมีสติจึงจะแก้ปัญหาได้ถ้าขาดสตินั้นอาจส่งผลเสียได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ